สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะจิ๊กอยู่ที่อ่าวไข่จังหวัดระยองค่ะ อ่าวไข่เนี่ยน้อยคนจะรู้นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น private beach จริงๆ คนน้อยมากๆค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ อ่าวไข่เนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆ คนบอกว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรออ่าวแบบนี้ที่ระยอง และน้ำทะเลเป็นยังไง หาดทรายเป็นยังไง นี่ค่ะ วันนี้จิ๊กมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เห็นไหมด้านหลังจิ๊กตอนนี้ ชายหาดกว้างมากๆเลยค่ะ เห็นตรงนู้นไหมคะ ที่เป็นหินอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ค่ะจิ๊กได้ไปเจอกับพี่นัทซึ่งพี่นัทเนี่ยเป็นคนท้องที่ของระยองนะคะพี่นัทเป็นรุ่นพี่ที่นับถือกันพี่นัทก็บอกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหินครีบป่า เนี่ยแหละค่ะ ตรงนู้น เห็นไหมนี่ อ่าวไข่เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ค่อนข้างจะ ถ้าเกิดไม่ใช่คนพื้นถิ่นจริงๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่จิ๊กว่าหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองเข้าไปดูใน Google ทางมาเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่หาดทรายที่กว้างแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำทะเลใสอย่างนี้ แต่จิ๊กจะพามาดูอีกสิ่งหนึ่ง หลายๆ คนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มาทะเลบางที่ก็มีบางที่เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็น สิ่งที่จิ๊กจะพาไปดูนั่นก็คือปูลมค่ะ เคยจำได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆที่เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ย เราก็จะเห็นอะไรที่เต็มเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนกับเม็ดไข่มุก หรือถ้าเกิดคนสมัยก่อนอาจจะบอกว่าเหมือนกับไอ้เจ้าลูกอมวันๆนั่นแหละค่ะ และที่นี่ค่ะ มีปูลมเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วดูนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ไปดูนะ นี่ปูลม สำหรับใครนะคะที่อยากจะนึกถึงกิจกรรมความหลังการวิ่งจับปูลม การนั่งดูปูลมเนี่ยก็มาได้ที่นี่นะคะ นอกจากที่นี่นะคะจะมีชายหาดที่สวยงาม มีคลื่นมีลมที่ไม่ได้แรงมากแล้ว ยังมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพายคายักหรือว่าการใช้พาย paddle board นะคะ ก็สามารถมาทำกิจกรรมทางน้ำที่นี่ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ได้เป็นสายกิจกรรมจ๋าจะมานั่งนั่งนอนนอนชิลๆมาได้กลิ่นทะเล นั่งกินน้ำมะพร้าวจิบริมทะเลฟังเสียงคลื่นแบบนี้จิ๊กว่าก็เป็นอีกหนึ่งการชาร์จแบตนะคะ วันนี้ใครสนใจอยากจะหาที่พักหรือว่าอยากจะมาดูว่าอ่าวไข่โทษค่ะ มาดูว่าอ่าวไข่อยู่ที่ไหนก็ลอง search Google ดูนะคะอ่าวไข่จังหวัดระยอง แนะนำเลยค่ะ